เมื่อเรามีกระบวนการมีขั้นตอนนะครับเราก็จะการบริหารจัดการตามขั้นตอนควบคุมงานตามนั้นนะครับ ลดปัญหาซ้ำซากไม่ซ้ำซ้อนนะครับ เพิ่มความตระหนักในการทำงานให้มีคุณภาพ คืออยู่ที่ทุกคนนะฮะที่เราใช้ ISO มานะฮะต้องมีความตระหนัก มีในใจนะฮะ เพิ่มประสิทธิภาพของทรัพยากร ถ้าเรามีระบบที่ควบคุมที่ดีเนี่ย เรามีคนทำงานอยู่ เมื่อก่อนนะฮะ5คนอาจจะลดนะฮะคุณภาพ ประสิทธิภาพมากขึ้นทรัพยากรอาจจะ vary นะครับหรือว่า บุคลากรเท่าเก่างานเราสามารถทำได้มากขึ้นนะครับ นะฮะแล้วก็เพราะเรามีขั้นตอนในการตรวจสอบการทำงานนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญไซส์สมมติว่ากิจกรรมตัวนี้มีคนทำงานอยู่คนนี้ไม่อยู่แล้วคนจะมาทำงานแทนได้ทันที ผลพลอยได้ทางการตลาด อันนี้ถ้าเรามีระบบที่ควบคุมอย่างเช่นตอนเช้า เราไป present งานเสนอ proposal ถูกไหมฮะ ถ้าเรามีระบบควบคุมที่ดีนะฮะ เราก็เสนองานให้ owner รับทราบว่าเรามีระบบ ISO ที่ดีมีการควบคุมงานที่ดีมีผลงานที่ดีอะไรต่างๆนะฮะ อันนี้นะฮะ how to do นะฮะดูเห็นไหมทำอย่างเดียวก็ต้องทำนะฮะ document what you do นะฮะ and then do at your document นะครับเอกสารที่คุณทำเอกสารเนี่ยแล้วก็คุณมาทำตามเอกสารที่เราเขียนก็คือทำอะไรก็ เขียนนะฮะแล้วทำตามที่เขียนนะครับ เป็นไปตามความต้องการลูกค้าอันนี้สำคัญเลยหัวใจที่ตอนเช้าเราคุยมาลูกค้าต้องการอะไรคาดหวังอะไรนะครับ อันนี้ ต้องทำให้ได้นะครับถูกต้องตามกฎหมาย นะครับก็กฎระเบียบนะครับ เกินความต้องการของลูกค้าคาดหวังสมมติว่าลูกค้าแต่ เขาต้องการแค่นี้ทำให้ได้มากกว่าหรือว่าการบริการเราเนี่ยทำดีกว่าที่เขาคาดหวังที่เหมือนไปจ้างคนอื่นแต่จ้างเรา PS ไม่เหมือนกันนะครับเรามีบริการที่ดีกว่าเรามีคำรายงานที่ชัดเจนกว่าวางแผนที่ดีกว่าและมีการเสนองานที่ปัญหาแก้ปัญหาได้มากกว่านะฮะใช้ทุนน้อยกว่าเวลาเล็กน้อยกว่าอะไรเนี่ยลูกค้าจะคาดหวังตรงนี้หรือเปล่าแล้วเกินที่เราไม่รู้ล่วงหน้าอย่างเราไปเสนองานนะฮะสมมติเราไปเสนองานปุ๊บ owner ต้องการ งานอย่างแค่นี้สมมติว่าตอนเช้าก็มีเรื่องโครงการเนี่ยรับเงินจากลูกค้ามาสมมติ8 เดือนแต่เราไปเขา ทำไป20 เดือนเนี่ยมันไม่ใช่ใช่ไหม หรือว่ารับเงินมา20 เดือนเราทำ8 เดือนก็ไม่ใช่นะ ต้องแจ้งให้ลูกค้ารับทราบเผื่อ บางคนทำโปรเจกต์ก็มองไม่เห็นนะครับแล้วเรื่องโครงสร้างต่างๆนะครับเรื่องแก้เข็มนะเข็ม15 ต้นหรือ1ต้นอะไรเงี้ยข้อสำคัญเราต้องดีกว่าคู่แข่ง คือ ISO นี่ฮะ ถ้าทุกคนทำจริงๆแล้วจะเข้าใจมัน ระบบบริหารคุณภาพเนี่ย ตัวนี้คือ QA และ QC ที่เมื่อกี้ผม title ไว้นะครับ อันนี้คือระบบ ISO เรา เมื่อกี้ title คุณภาพทั่วไปนะฮะเรื่องภายนอกแต่เมื่อผมเข้าระบบของบริษัทแล้วบริษัทเรา ISO 9001เวอร์ชัน2000 ก็ถือตัวนี้เหมือนกัน นะคุณ QS QA นี่ว่าด้วยอะไรจริงเป็นภาษาอังกฤษนะฮะผมก็พยายามแปลให้มันตรงๆว่าแผนการและกิจกรรมในระบบคุณภาพเป็นเครื่องมือ ที่แสดงเกี่ยวกับระบบคุณภาพ และยังพิสูจน์ให้เห็นถึงความไว้ใจอย่างเพียงพอเพียงอันนี้คือความคาดหวัง และทำความพอใจลูกค้านะครับ โดยเรื่องคุณภาพนั้นนับเป็นเอกลักษณ์นะครับที่จำเป็น จะต้องทำให้สำเร็จอันนี้ assurance นะคือประกัน ระบบคุณภาพเรานะครับว่าให้มันมีคุณภาพที่ดีนะครับรับประกันเลยนะฮะ อีกตัวหนึ่งคือ QC ที่ QC คือ การควบคุมคุณภาพนะฮะ เทคนิคต่างๆและการทำกิจกรรมนะในระบบคุณภาพควบคุมคุณภาพนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ถ้าสมมติว่างานอะไรสักงานหนึ่งเราไม่ยังควบคุมที่ดีหรือว่า ทำบ้างไม่ทำบ้างนะฮะ มันก็จะไม่ได้มาตรฐานนะครับคุณภาพจะไม่ มาตรฐานนะพูดง่ายบางทีดีบางทีไม่ดีนะ อันนี้คือข้อกำหนด ก็คือสถานภาพของการควบคุมคุณภาพนะครับ เราต้องมีผู้ตรวจสอบภายในเมื่อคุณทำแล้วมีคนทำ คุณควบคุมแล้วต้องมีคนตรวจสอบ ถูกไหมว่าโอเคไหมตามกระบวนการนั้นไหมหรือว่าทำถูกไหมนะครับ อีกตัวหนึ่งคือผู้ตรวจสอบอิสระภายนอกคือเราขอสื่อแลน นะฮะเรื่อง ตรวจสอบจากภายนอกคือทุกตัวนี้มีใครทราบไหมครับว่าตรวจสอบภายในของเราเนี่ยทำไซต์ต่างๆที่มีไซต์ทำเนี่ย ทุกๆปีละกี่ครั้งครับ ใช้ทุกตัวด้าน6ฮะปีละครั้งหรือ2 ครั้งปีละ2 ครั้งแต่ทุกนี้ตรวจแค่ครั้งเดียวไม่ให้ตรวจเลยไปแล้วก็ไม่นัดแล้วก็ไม่เจอเจอไม่ว่างนะ เพราะผมว่าจะพยายามจะให้ปีละ2 ครั้งนะอีกตัวหนึ่งผู้ตรวจสอบอิสระภายนอกเนี่ย ปีละกี่ครั้งนะครั้ง ทราบไหมมีใครทราบไหม surveillance ของเราเนี่ยเขาต้องมาตรวจทุกครั้ง ทุกกี่ปีหรือทุกกี่เดือน 6 เดือนครับถูกครับ ปีนึงเขามาตรวจ2ครั้ง นะครับ surveillance ทั้งเรามี3ปี3ปีจะออกใบ cer ใบนึงให้เรานะครับทุก6เดือนเขาจะตรวจว่าเราพร้อมไหมแล้วเราทำผิดไหม นะครับอันนี้อยากให้รับทราบทุกคนนะวันที่ไซต์ทำงานนะต้องเตรียมพร้อมนะครับไซต์ไหนไม่รู้ว่าอาจจะถูกตรวจ หัวข้อหมวดงานคู่คุณภาพนี่ QM ใน QM เราฮะจะมีทั้งหมดอยู่8หมวด8หมวดนี่มาจากอะไรมาจาก คอร์สของ ISO มีทั้ง8คอร์สนะครับ ซึ่งเรามาใช้คอร์สของ ISO มาเขียน QM ของเรานะครับ คือหมวดที่1เป็นบทนำหมวดที่2คือรายละเอียดของบริษัทบริษัทนี่ความเป็นมาบริษัทเกิดขึ้นยังไงนะฮะโครงการต่างๆนะครับนโยบายอันนี้สำคัญพอเข้าตรงนี้ปุ๊บมีนโยบายขอบเขตของระบบคุณภาพของบริษัท หมวดที่4จะกล่าวถึงระบบคุณภาพระบบคุณภาพนี้มันจะมีว่าเรื่องของเอกสารการควบคุม control เอกสารขั้นตอนการทำงานอะไรต่างๆนะ 4 4.1.2.2.2 อะไรเนี่ยเยอะแยะเดี๋ยวคุณจะเจอถ้าไปอ่านใน QP นะมันจะมีอ้างอิงถึงระบบ หมวดต่างๆของพวกนี้นะครับบางทีคุณอ่านใน ISO ใน process เราขั้นตอน QP เราอ่านแล้วงงว่า 4.2.3 มาจากอะไรอะไรนะ หมวดที่5คือความรับผิดชอบของผู้บริหารหมวดนี้จะมาเขียน เกี่ยวกับเรื่อง ออฟฟิศเราให้ออฟฟิศเรานะครับจะคุยเรื่องผู้บริหารต้องทำไงมีการอบรมมีการทำอะไรเปล่ามีการ พัฒนายังไงนะครับการบริหารจัดการทรัพยากรอันนี้ก็หมวดนี้สำคัญหมวดนี้ผมถือว่าสำคัญนะครับ ทุกวันนี้ที่เรามาเนี่ยอยู่ในหมวดนี้นะครับ ต้องผ่านการอบรมปีละกี่ครั้งกี่ชั่วโมง อยู่ในหมวดนี้เหมือนกัน ISO เขียนว่าการพัฒนาอย่างต่อเนื่องบุคลากรของบริษัทต้องถูกพัฒนาด้วยเพราะมันมีบังคับไว้ว่าต้องพัฒนาบุคลากรเรายังไง การทำให้เกิดการให้บริการ ก็คือเกี่ยวเรื่องหมวดที่7ก็เกี่ยวเรื่องของเก็บเอกสารหรือว่าเกี่ยวอุปกรณ์เครื่องมือ นะฮะเดี๋ยวพวกการใช้สำนักงานออฟฟิศ ตรวจวิเคราะห์อันนี้คือเกี่ยวเนื่องกัน 7-8 นะครับ การตรวจวัดวิเคราะห์นะครับและการพัฒนา อันนี้ทั้งหมด8หมวดคือใน ISO เรานะ ซึ่ง มันเป็นเล่มเลยเป็นหนาปึ๊กเลย นะข้อ standard ของ ISO หัวข้อพวกนี้แต่หัวข้อแยกไปอีกว่าแต่หัวข้อเนี่ยกล่าวเรื่องอะไรมันมีแบ่งเป็นข้อย่อยไปอีกแต่นี่ผมเอามาเพิ่มหัวข้อหลักๆให้เข้าใจว่าระบบ ISO ของบริษัทเนี่ย มันมาจากหมวดพวก ISO ที่กำหนดไว้เป็นมาตรฐาน standard นะครับ ผมมาย่อยอีกทีว่าบทที่1ถึงบทที่3ใน QM เรานะฮะจะกล่าวถึงถ้าไปเปิดนะฮะใน QM ใครไม่มี QM ในไซต์ครับทุกไซต์งานจะต้องมี2เล่มหนาๆใส่ปกสีเขียวตอนนี้สีฟ้าสีเขียวไม่ทราบไม่เข้าใจอาจจะในเว็บไซต์นะฮะเว็บไซต์ PS เปิดเข้าไปนะฮะ QM จะมามีประมาณหนาแค่นี้จะกล่าวเรื่องนี้ทั้งหมดบทที่1จะบอกว่าสารบัญบันทึกสถานะต่างๆจะมาบอกเราอธิบายเราฟังนะครับการครอบครองของ เอกสารเนี่ยใครมีสิทธิ์ใครไม่มีสิทธิ์ การควบคุมคู่มือ อยู่กับใคร ถ้าเราไปเปิดใน QM นะจะเห็นพวกนี้ ก็แยกมาจากหมวดที่1ถึง3ที่ผมเมื่อกี้บอกไปแล้วตั้งต้นนะครับ ประวัติความเป็นมา ของบริษัทนี้ตั้งแต่ปีไหน บริษัทนี้ไซต์แรกเราคือใคร กัน นะโครงการไหนนะครับ เราได้ ISO มาปีไหน เราเริ่มทำ ISO ปีไหน เวอร์ชันเราเปลี่ยนมาต่างๆตั้งแต่ปี 1994 เราเปลี่ยนมาเวอร์ชัน2000 อันนี้ 2008 เวอร์ชันใหม่คือ 2015 14 15 แน่ใจ ถ้าถึงเวลานั้นเราต้องเปลี่ยนอีกเหมือนกัน อันนี้ปี 14นะฮะปี 15 เข้ามาใหม่ เราต้องพัฒนาของเราต่อเนื่อง ให้ cover ไว้นะครับ นโยบายและเป้าหมายอันนี้สำคัญนะ นโยบายของบริษัทคืออะไร ปีใหม่ มีรางวัลนะฮะเดี๋ยว ทางผู้บริหารถาม นโยบายบริษัทคืออะไร เป้าหมายคืออะไร ตอบได้ก็จะมีรางวัล ทีนี้ตัวนี้มันจะมีเรื่องของไซต์ด้วย พวกไซต์งานท่านใน PQP เนี่ย จะมีเขียนไว้เหมือนกันว่าไซต์ของคุณเนี่ยมีเป้าหมาย ของโครงการนี้คืออะไร นโยบายของโครงการคืออะไร ถ้าเปิดใน PQP นะฮะจะต้องมีไว้ ขอบเขตของระบบคุณภาพ นะฮะ นี่คือบท1บท3ประมาณเล่มแค่นี้ QM นะฮะ จากหัวข้อ 3 หมวด ต่อมาหมวดที่ 4 ถึงหมวดที่ 8 เป็นเรื่องของ process procedure เรามีทั้งหมดเกือบ30 กว่า QP เขียนขึ้นมาตามหัวข้อของ 4 หมวด 4 ถึง 8 เวลาอ่าน QP เข้าใจไหมฮะ ถ้าผมไม่มาพูด เข้าใจไหมที่มาที่ไปของแต่ละ QP ที่เรามาทำกัน มาเขียนกันมาทำกว่ามาเป็น ขั้นตอนการปฏิบัติงานมีแบบฟอร์มมีวาชาต่างๆ ขึ้น ใน QP เรานะแต่ละ QP อ่ะ มันมาจากตรงนี้แหละ 4 ถึง 8 เพราะถ้าใครสนใจนะฮะเข้าไปผมว่าได้ความรู้มาก ถ้าคุณสามารถทำ เข้าใจ QP ทั้งหมดได้ คุณเป็นโปรเจกต์ 100%เต็มตัวเลย ผมกล้าพูด เรื่องนี้ผมพูดมาหลายครั้งแล้วนะ ถ้าคนที่เคยมากับผมผมบอกว่าถ้าใครเข้าใจถึง QP ของบริษัท ไม่ต้องมากนะฮะ เอาแค่ที่เราใช้ที่ไซต์งานอ่ะเพราะออฟฟิศก็มี10กว่า QP เหมือนกัน ของออฟฟิศก็คงไม่จับเรา นะครับ แค่ไซต์นะฮะมัน24 QP 25 QP ถ้าจำได้หมดนะ คุณเป็นโปรเจกต์ได้ QMS Quality Management System นะครับ มันจะมีเรื่องคุณภาพ manual มีนะฮะมี QP QM มี Work Instruction ที่เมื่อกี้บอกว่าวิธีขั้นตอนปฏิบัติงานนะครับ พี่ประสงค์ตอนเช้ามีคุยเหมือนกันว่ามี supporting document เอกสารสนับสนุนแบบฟอร์ม มี Project Quality Plan PQP ที่ผมกล่าวไว้เมื่อกี้นะครับ